สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MJ Sport วันนี้แอดมินก็มีคลิปมาให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นกีฬาแปลกใหม่นะครับที่แฟนๆชาวไทยคงอาจจะไม่เคยคุ้นกันเท่าไหร่นั่นก็คือเทปบอลนะครับกีฬาชนิดนี้นะครับโอ้โหโด่งดังในต่างประเทศนะครับแล้วก็ทีมจากประเทศไทยของเราก็ได้ไปชิงแชมป์โลกด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมมีการชิงแชมป์โลกนะครับที่ประเทศเยอรมันรับหน้าสื่อเป็นเจ้าภาพนะครับโดยกีฬาชนิดนี้นะครับส่วนมากแล้วเขาก็เอาไว้เล่นในชายหาดนะครับพวกริมทะเลหรือใน โรงยิมต่างๆนะครับซึ่งเป็นกีฬายอดฮิตของชาวยุโรปนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับก็ฮิตไปทั่วโลกแล้วณตอนนี้ ส่วนกีฬาชนิดนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นการผสมผสานการเล่นระหว่างฟุตบอลและตะกร้อนะครับแล้วก็มีโต๊ะตัวหนึ่งเนี่ยเอาตั้งไว้นะครับเป็นการ เล่นตอบโต้กันเหมือนกับโต๊ะปิงปองนะฮะกีฬาชนิดนี้แอดมินก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับแต่ตอนนี้มันกำลังดังมากนะครับเพราะว่ามันมีการชิงแชมป์โลกกันนะครับซึ่งทีมชาติไทยของเรานะครับก็ไปแข่งขัน ชิงแชมป์โลกด้วยที่ประเทศเยอรมันนะครับท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับต้องเจอกับทีมระดับโลกนะครับอย่างเช่นบราซิลเยอรมันฮอลแลนด์ครับมีหมดเลยแต่ที่น่าประทับใจและน่าตกใจนะครับนั่นก็คือทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมชาติบราซิลนะครับซึ่งแฟนๆก็คงรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าบราซิลนั้นเป็นเทพแห่งการเล่นฟุตบอลนะครับแล้วก็เป็นเทพของการเล่นฟุตบอลชายหาดนะครับแต่ทีมชาติไทยของเรานั้นนะครับเอาตะกร้อแล้วก็ฟุตบอลมาผสมผสานกันนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าเอาชนะไปอย่างไม่ยากเย็นเลยบราซิลถึงกับทึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมมีจังหวะที่กระโดดตีลังกานะครับหรือว่ากระโดดฟาดแบบ ฉบับตะกร้อให้เห็นกันเลยนะครับแบบแต่ละแต้มนั้นนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าบราซิล ตาค้างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นการ เล่นที่ผสมผสานกับตะกร้อทำให้บราซิลนั้นถึงกับ พ่ายแพ้ไปนะครับวันนี้แอดมินก็มีคลิป มาให้ได้ชมกันนะครับซึ่งแฟนๆก็ คงจะ งงนะฮะว่ากีฬาชนิดนี้มันเล่นกันอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับ ก็ไปดูเลยนะครับมันจริงๆนะครับทั้ง action ในการดีใจนะครับแล้วก็การขึ้นฟาดแบบตีลังกานะครับของทีมชาติไทยของเราก็เป็นอีกกีฬาชนิดหนึ่งที่คาดการณ์กันว่าทีมชาติไทยของเราน่าจะคว้าแชมป์โลกได้ไม่ยากเลยล่ะครับเพราะว่าทีมอื่นเนี่ยเขาตีลังกาไม่เป็นนะครับเขา ฟาดไม่เป็นเหมือนกับไทยของเรานะครับ